Inside Politics กับมติชนทีวีวันนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของสภาวะการเมืองไทยสภาวะของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนะฮะซึ่งเวลานี้เราอาจจะพูดได้เกือบเต็มปากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละว่าสภาพรัฐบาลหลังจากนี้จะกลายเป็นรัฐบาลที่ไม่มีภูมิใจไทยร่วมอยู่ด้วยและภูมิใจไทยก็จะกลายไปเป็น ฝ่ายค้านเราเห็นภาพเช่นนั้นทำไมถามว่าถึงเห็นภาพเช่นนั้นเพราะถ้าเราดูปฏิกิริยาวันสองวันกระทั่งวันนี้ที่ผ่านมามันชัดเสียยิ่งกว่าชัดว่าท่าทีของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะคุณอนุทินและ เหล่าบริวารสสในพรรคคนรอบข้างพรรคต่างพูด ทำนองเดียวกันพูดในน้ำเสียงเดียวกันว่าภูมิใจไทยขนาดนี้แล้วคุณเป็นฝ่ายค้านเถอะ คุณไปเถอะในเมื่อเขาไม่ให้บทบาทคุณแล้วในเมื่อมันอยู่กันไม่ได้แล้วก็ไปเถอะ แม้ว่าเราเห็นจะเห็นความพยายามนะครับในการที่จะต่อรองในการที่จะเสนอแนะว่ามีอะไรบ้างที่พอจะทำให้ไปด้วยกันได้สำหรับระหว่างเพื่อไทยและภูมิใจไทยเราเห็นกระแสข่าวที่นายกเรียกคุณอนุทินไปคุยที่ห้องทำงานชั่วโมงกว่าเสนอสองแลกหนึ่งเสนอสาธารณสุขเสนอพาณิชย์แลกมหาดไทยคุณอนุทินก็บอกไม่เอาก็ยังยืนยันตามเดิมข้อเสนอเดิมจะคุมมหาดไทยอ่าจบ สรุปว่าพอหลังจากวงนั้นมีอีก นะก็ให้เลขานายกคุณหมอพรหมินทร์ไปคุยบอกอ่ะงั้นอย่างนี้ได้ไหมอีกสูตรหนึ่ง นะฮะเอาสาธารณสุขบวกรัฐมนตรี สำนักนายกได้ไหมแลกกับมหาดไทยโอ้โห พอเสนอแบบนี้ก็ผมว่าหลับตาตอบก็ตอบได้ว่ายังไงคุณอนุทินก็ไม่เอาเพราะคุณคิดดูตอนแรกสาธารณสุขบวกพาณิชย์ไปแลกมหาดไทยอันนี้ก็ถือว่าบิ๊กบวกบิ๊กไปแลกบิ๊กยังโอเค แต่พอเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขบวกสำนักนายกไปแลกมหาดไทยมีแหละครับที่คนแบบคุณอนุทิน จะยอมซึ่งพูดกันตรงไปตรงมาเหมือนกับเป็นการเสนอเพื่อรู้อยู่แล้วว่าให้เขาปฏิเสธกลับมาเพื่อกลายเป็นเงื่อนไขว่าอ่ะแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ในเมื่อเสนอหลายสูตรสูตรนั้นสูตรนี้ก็แล้วคุณไม่เอางั้นก็ไม่ต้องเดินด้วยกัน นะฮะก็ไปเป็นฝ่ายค้านมันเข้าแก๊ปแบบพอดิบพอดีอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นและจากวันนั้นมาจากไอ้วงที่คุณหมอพรหมินทร์ไปคุยมามันก็กลายเป็นสิ่งที่นะฮะเราเห็นปฏิกิริยาของทางฝั่งภูมิใจไทย โดยเฉพาะเนี่ยหัวหน้าพรรคคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับออกข่าว แบบทีทีส่งสัญญาณแบบทีทีพูดแบบทีที นะครับว่าชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ท่าทีของภูมิใจไทยคือยังไงก็จะเก็บกระทรวงมหาดไทยไว้และ เตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันนี้ก็พูดแบบรัวๆเลยฮะ พูดตอนแรกบอกว่าอ๋อยังยืนยันเหมือนเดิมพร้อมจะไปเป็นฝ่ายค้าน แถมฝากไปยังรัฐบาลด้วย ไม่มีรัฐบาลไหนอยู่ได้เพราะเป็นงูเห่า นะ หรือไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าวันนี้ จะอาจจะเป็นการเข้ากระทรวงมหาดไทยวันสุดท้ายแล้ว นะ แล้วมีกระแสข่าวอีกบอกคุณอนุทินสั่งเก็บของแล้วที่กระทรวงมหาดไทยซึ่งยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะครับ ก็ดังภาพที่ปรากฏบอกเก็บของจริง และแกก็ยอมรับจริงว่าวันนี้อาจจะเข้ากระทรวงมหาดไทยวันสุดท้ายแล้ว หรือยังพูดอีก บอกเนี่ยคนที่มาปรามาสว่าภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านได้หรือเปล่า บอกอ่ะเดี๋ยวจะเป็นให้ดู เดี๋ยวจะไปขอวิชาไปฝึกวิชาฝ่ายค้านกับคุณไอซ์รักชนกนะ ดูท่าทีคุณอนุทิน และยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวคุณภราดรซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาเนี่ยนะฮะในโควต้ารัฐบาลเนี่ยในสัดส่วนของภูมิใจไทยเนี่ยก็อาจจะ ลาออกจากรองประธานสภาด้วยเนี่ยฮะ ทิศทางทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นวันนี้โดยเฉพาะท่าทีคุณอนุทินวันนี้ชัดเจนเหลือเกินว่าเขาไม่สนแล้ว และเขาพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าไปสู่การเป็นฝ่ายค้าน นะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือว่า นอกเหนือจาก บรรดาคนของภูมิใจนอกเหนือจากบรรดาแกนนำภูมิใจไทยนะครับโดยเฉพาะ ในฝั่งของหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยบรรดาองคาพยพทั้งหลายหลายๆวันที่ผ่านมากระทั่งวันนี้ก็ส่งสัญญาณชัดว่าไม่เอาแล้วคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลก็บอกว่า เนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วไร้ค่าก็ถอยออกมาเถอะคุณสมศักดิ์ก็เป็นพ่อของคุณภราดรและคุณกรวี เนี่ยก็บอก มีค่าในตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วไร้ค่าก็ออกมาเถอะ นะฮะนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆจากภูมิใจไทยว่าแน่นอนแล้วว่าครั้งหน้า เขาจะเป็นไม่ใช่ครั้งหน้าในเร็วๆนี้แหละในการหลังจากการปรับครม.เนี่ยเขาพร้อมที่จะไปเป็น ฝ่ายค้านแล้ว จุดที่น่าสนใจที่จะมาถึงจุดนี้ก็คือว่า ตอนแรกเนี่ยถ้าเราดูกระแสนี่นะฮะ หรือว่าดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยังพอมีช่องนะครับมีความพยายาม ในการที่จะ ดึงจังหวะดึงเกม และหาช่องที่จะพูดคุยกันได้ โดยเฉพาะมีการจับตาไปที่ความเห็นระหว่างนายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธาร กับทางฝั่งของคุณทักษิณชินวัตร นะฮะก็คือคุณพ่อของนายกเนี่ยนะฮะ คือถ้าสังเกตเนี่ยฝั่งภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินพยายามที่จะ พยายามที่จะคุยกับนายกพยายามที่จะเจรจากับนายกมาตลอด นะฮะว่ามันมีทางไหนที่จะพอไปด้วยกันได้ไหมหรืออยู่ด้วยกันแล้วคุณอนุทินก็ชมนายกตลอดอยู่กับนายกก็มีสีหน้าท่าทางที่ดีมาตลอด นะฮะ ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานมาเป็นระยะว่า ตัวนายกเองก็ไม่ได้อยากจะปรับครม.หรือปรับภูมิใจไทยออกยังมีความพยายามที่อยากอย่างน้อยจะดึงดึงไปก่อน แต่ว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือว่า ทางฝั่งของผู้นำจิตวิญญาณนะครับทางฝั่งของนายใหญ่เขาประสงค์ชัดเจนว่าตอนนี้ ดูแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไปด้วยกันไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องปรับและต้องเอามหาดไทยกลับมาอยู่ในมือเพื่อไทยให้ได้ นี่มันเลยจึงกลายเป็นจุดตัดสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มันเดินออกมาสู่จุดนี้นะครับ มากกว่านั้นมันมีรายงานด้วยว่าการตัดสินใจของนายใหญ่ครั้งนี้ของผู้นำจิตวิญญาณครั้งนี้นะครับมันเป็นไป ด้วยการปรึกษาหารือทั้งจากกลุ่มทุนที่อยู่แนบกายเวลานี้ อยู่ติดตัวเวลานี้รวมไปถึงบรรดานะฮะมือซ้ายมือขวาทางการเมือง นะที่ก็ต่างมองเป็นในทิศทางเดียวกันว่ายังไงเสียต้องเอาภูมิใจไทยออก นะแม้ว่าจะนำไปสู่สถานการณ์ที่มันอาจจะทำให้เกิดการสั่นคลอนในเรื่องของสภาวะของรัฐบาลแต่เขาเชื่อมั่นในกระบวนการว่า ใช้เทคนิคทางการเมืองใช้พลังดูดทางการเมืองไปเจรจาต่อรองกันหลังจากนี้มันพอที่จะทำตรงส่วนนั้นได้อยู่ นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เขาคาดหวังไว้อย่างนั้นจึงเดินมาสู่จุด ที่เป็นอยู่ในเวลาอย่างนี้ นะและภูมิใจไทยก็รู้ตรงนั้น แล้วก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านแบบนี้ แต่ประเด็นก็คือว่า แล้วหลังจากนี้เนี่ย มันจะเดินกันอย่างไร ซึ่งตอนแรกก็มีการคาดคะเนไว้แต่เรื่องทั้งหมดมันกลายเป็นจุดพลิกเพราะว่า มีกรณีคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรี ที่หลุดออกมาก่อนในการพูดคุย กับทางฝั่งของ คุณฮุนเซน ซึ่งพอมันมีคลิปออกมาอย่างนี้แน่นอนแหละครับสภาวะของรัฐบาลมันสั่นคลอนสภาวะเพื่อไทยสั่นคลอนสภาวะของนายกสั่นคลอนทันทีเพราะเป็นเรื่องที่มันสร้างแรงกระเพื่อมและสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนคนไทยให้กับคนที่เขาติดตามการเมืองอย่างมาก เพราะนี่เท่ากับเป็นการไป ยอมรับว่าความสัมพันธ์นะครับทางส่วนตัว มันมีผลจริงต่อการ ทำงานของบ้านเมืองแบบนี้นะฮะสำหรับตัวนายกแล้วมันก็กลายเป็นเสียงเรียกร้อง ให้นายกรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือเป็นการยุบสภา ซึ่งไอ้สองประเด็นตรงนี้แหละฮะมันจะกลายมาเป็นประเด็นที่ มันจะไป อาจจะไปกระทบหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบทางการเมืองจากตอนแรกที่ภูมิใจไทยอาจจะไปเป็นฝ่ายค้านแน่ๆแล้ว นะฮะแต่เมื่อมันมีกรณีแบบนี้ขึ้นมา ก็มีการจับตาเช่นถ้ามองไปในเรื่องของการที่นายกลาออก นะครับ ถ้านายกตัดสินใจลาออกจริงเปลี่ยนหัวใหม่เลือกนายกกันใหม่จากแคนดิเดตที่มีอยู่จากเสียงในสภาที่มีอยู่ มันก็มีการจับตาว่าอาจจะมีการเปิดช่อง กลายเป็นว่าภูมิใจไทยและคุณอนุทิน ซึ่งแม้วันนี้จะบอกว่าแค่เอาตัวให้รอดก็หนักแล้วนี่นะฮะ แต่ก็มีบอกว่ามันอาจจะกลายเป็นช่องที่ทำให้คุณอนุทินสามารถก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกในสมัยนี้เลยก็ได้ ก็จะมีคำถามมาว่าเอ้าแต่เพื่อไทยยังมีแคนดิเดตในมือเหลืออยู่หนึ่งคนอย่างคุณชัยเกษมนะคิดว่าคุณทักษิณเขาจะยอมหรือในการที่จะให้คุณอนุทินซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองเวลานี้และอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลมากกว่านั้นอาจจะกลายเป็นสถานะที่ทำให้เพื่อไทยเองต้องตกอยู่ภายใต้การนำของภูมิใจไทยหรือเปล่าถ้าจะร่วมรัฐบาลกันต่อไป แต่ปัจจัยที่ว่านั้นตามรายงานก็บอกว่าคุณชัยเกษมเองนะครับก็แม้จะมีชื่ออยู่ในแคนดิเดตแต่ก็ไม่ได้อยู่ในภาวะ นะครับที่อาจจะเข้ามารับตำแหน่งได้อีกแล้ว ซึ่งตรงส่วนนี้มันก็อาจจะเป็นปัจจัยนะครับที่ มันอาจจะไปพ้องต้องกันหรือไม่กับการที่เปิดช่องให้ภูมิใจไทยกลับมาอันนี้ก็ชวนคิดเหมือนกัน หรือ ถ้า เพื่อไทยฝ่าออกไปนะครับยื้อกันไปก่อนไม่ลาออก ไม่ยุบสภา นะฮะ แต่ว่าใช้วิธีคือการปรับครม.โดยเอาสัดส่วนที่มีจากภูมิใจไทยกลับมานะครับแล้วก็เดินกันต่อไปแบบนี้ ปรับพรรคนู้นพรรคนี้ให้เก้าอี้กับคนนู้นคนนี้ มันก็น่าจะไปต่อได้นะ และให้ภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้าน แต่พอมานับนิ้วดูแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเสียงเบื้องต้นแม้จะมีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่ มันต้องจับตากันก็คือว่าภูมิใจไทยเอง เขายังพอมี ทีเด็ดทางการเมืองยังพอมีอาวุธทางการเมืองอยู่บ้างแน่นอนเดี๋ยวเปิดสภามานะฮะมันอาจจะมีการพิจารณางบประมาณในวาระสองวาระสาม ซึ่งก็อาจจะมีการจับตาว่าจะคว่ำหรือเปล่า หรือถ้าไม่คว่ำเพราะว่าจะเสียประโยชน์กันไปด้วยก็ให้ผ่านแล้วไปใช้กระบวนการในชั้นสวดึงเกมก็ย่อมทำได้ ถ้าเรามองว่าสวเป็นเครือข่ายของสีน้ำเงินทั้งหมด นะครับ หรือถ้าจะมองไปเรื่องของ Entertainment Complex กฎหมายที่จะจ่อเข้าเอาละอาจจะมีมหาดไทยกลับมาแล้วสำหรับเพื่อไทยฝ่าไปได้ แต่ก็แน่นอนครับมันก็จะต้องไปเข้าส่วนของสวด้วยเช่นเดียวกัน มันก็ยังมีประเด็นตรงนี้อีก นะฮะที่รอขวางอยู่หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะนำไปสู่การเรียกร้องอะไรบางอย่างจากฝั่งภูมิใจไทยในเรื่อง Entertainment Complex หรือไม่อันนี้ก็ต้อง คิดไว้เช่นเดียวกัน นะฮะแต่ว่ามากกว่านั้นก็คือว่าในระยะเวลาช่วงนี้กระบวนการในการไปตั้งเรื่องร้องเรียนนายกไม่ว่าจะมาจากฝั่งภูมิใจไทยหรือไม่ หรือมาจากกลุ่มอื่นๆแต่ท้ายที่สุดกระบวนการตรงนั้นถ้ามันเข้าไปสู่การร้องเรียนมันอาจจะไปสู่องค์กรอิสระทั้งหลายซึ่งก็ถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงอยู่กับ ทางฝั่งของสวและเครือข่ายของสีน้ำเงินอีก อันนี้ก็เหนื่อยอีกนะครับ หรือ ถ้าจะฝ่าไป ถ้าจะฝ่าไปอีกสำหรับของเอ่อเพื่อไทย นะครับลุยต่อไป แต่มันก็แทบจะยากมากๆในการที่จะ ฝ่าแนวรบของสีน้ำเงินออกไปในช่วงเวลาอย่างนี้ที่เขาก็ตรึงกำลังกันตรงส่วนนี้เพราะ อ่ะเขาอาจจะมองได้ว่ามีบรรดาพรรคอื่นๆในมือแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเติมเอาข้างหน้าแต่ก็อย่าลืมว่าเพื่อภูมิใจไทยเองก็หาเติมได้เช่นเดียวกันแต่จุดสำคัญโดยเฉพาะจากประเด็นที่นายกนะครับหลุดออกมาเรื่องของคลิปเสียงเนี่ย ด้านหนึ่งมันจะกลายเป็นคำถามเหมือนกัน จากบรรดาประชาชนและ บรรดากองเชียร์พรรคอื่นๆก็จะถามกลับไปยังพรรคตัวเองว่าคุณจะร่วมรัฐบาลอีกหรือในเมื่อนายกแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแบบนี้โดยเฉพาะในฝั่งของรวมไทยสร้างชาติถ้าเราจัดว่ารวมไทยสร้างชาติอยู่ใน position ของการเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมอยู่ใน position ของการเป็นพรรคในเครือข่ายสีน้ำเงินอย่างนี้เนี่ย นะและยิ่งสภาวะปัจจุบันมันแตกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสิบแปดอย่างเงี้ยอย่างน้อยที่สุดถ้ามีคำถามกลับไปที่รวมไทยสร้างชาติในเรื่องว่าจุดยืนของพรรคในกรณี คลิปหลุดออกมาซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนจะมีท่าทีออกมามีจุดยืนออกมาแล้วนี่นะฮะ มันอาจจะกลายเป็นจุดที่ตัดสินใจทำให้รวมไทยสร้างชาติเองก็ต้องพิจารณา หรือไม่ว่าจะร่วมรัฐบาลต่อไปหรือไม่เพราะ ถ้าร่วมก็อาจจะเสี่ยงเหมือนกัน ซึ่งถ้า สิบแปด เสียงในฝั่งคุณพีรพันธ์ตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อด้วยเงื่อนไขของกรณีคลิปหลุดบวกกับอาจจะถูกพลังถูกยึดกระทรวงพลังงานกลับมาเนี่ย ก็ยิ่งจะอาจจะทำให้สภาวะของรัฐบาล สั่นคลอนมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นหนทางข้างหน้าของ เพื่อไทยและรัฐบาลนะครับ จากเดิมที่ก็ยากอยู่แล้วจากโจทย์ที่ภูมิใจไทย จะถอนตัวเป็นฝ่ายค้านแต่เพื่อเมื่อมีโจทย์มาเป็น คลิปหลุดเข้าไปอีกเนี่ยนะมันยิ่งทำให้สถานการณ์มันกลับตาลปัตรมากขึ้นไปอีกและโจทย์ก็ซับซ้อนและยากขึ้นไปอีก เพราะหลังจากนี้นะครับก็ต้องจับตาว่าท่าทีของเพื่อไทยจะแก้เกมอย่างไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรง่ายเลยครับสำหรับทางฝั่งของ เพื่อไทย นะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรการันตีด้วยว่าจะแก้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ซึ่งก็ต้องติดตาม ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร จากที่แค่ปรับครม.ทีภูมิใจไทยออกเดินกันต่อแต่เมื่อมาสู่จุดนี้ สมการมันอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อไทยต้องคิดให้ดีและนี่คือทั้งหมดของ Inside Politics วันนี้ครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ